สวัสดีครับ เรามาเรียนกันส่วนที่เหลือนะครับ คือ โอกาสวาระในอตีตวาระนะครับ หลักการเดียวกันกับโอกาสวาระที่ปรากฏอยู่ในปัจจุปันนวาระนะครับ คือจะมีลักษณะคำถาม ถามถึงภูมิอย่างเดียวนะครับ คือ ภูมิเหล่านี้ถามว่ารูปขันธ์ เคยเกิดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งภูมิของเราก็มีแบ่งออกเป็น3ภูมิ ได้แก่ปัญจโวการภูมิ 26 อรูปภูมิ 4 และอสัญญสัตตภูมิ 1 เท่านั้นนะครับ หลักการก็คือว่าในภูมินั้นเราไม่พูดถึงเรื่องการกำลังเกิดกำลังดับ เราไม่พูดไม่มีการแบ่งคนออกไม่มีการแบ่งคนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นในภูมิเราไม่มีการแบ่งองค์ธรรมว่าเป็นกำลังเกิดและกำลังดับ เราพูดถึงภูมิเลยนะครับว่าในภูมินั้นมีคนมีขันธ์ที่กำลังเกิด มีขันธ์ที่กำลังดับ มีขันธ์ที่เคยเกิด และมีขันธ์ที่เคยดับหรือเปล่านะครับนั้นองค์ธรรมจึงได้แก่ตัวภูมิโดยเฉพาะ เราจึงแบ่งภูมิออกเป็น3ประเภท คือภูมิที่มีขันธ์5ภูมิที่มีนามขันธ์4และภูมิที่มีรูปขันธ์อย่างเดียว องค์ธรรมของเราจึงได้แก่ปัญจโวการภูมิ 26 อรูปภูมิ 4 อสัญญสัตตภูมิ 1 จากนั้นเอามาถามเลยครับว่ารูปขันธ์เคยเกิดในภูมิใด ภาษาบาลีคือยัตถะรูปขันโทอุปชิทะ รูปขันธ์เคยเกิดในภูมิใด ตัตถะเวทนาขันโทอุปชิฏฐาติ เวทนาขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหมนะครับ องค์ธรรมของเรามีอยู่2ชุดดังนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราถามว่ารูปขันธ์กำลังเกิดในภูมิใด เราบอกว่ารูปขันธ์นั้นทานโทษครับ รูปขันธ์เคยเกิดในภูมิใด เพราะฉะนั้นเราบอกว่ารูปขันธ์เคยเกิดในปัญจะและรูปขันธ์เคยเกิดในอสัญ องค์ธรรม2จุดนี้เรียกว่าสันนิฐานบท สันนิฐานบทเป็นองค์ธรรมบทตั้ง จากนั้นมาถามว่าแล้วเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหม ภูมินั้นได้แก่ในสันนิฐานบททั้งสองนั่นแหละครับ ถามว่าเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหม เราบอกว่าในปัญจโวการภูมินั้น เวทนาขันธ์เคยเกิด แต่ในอสัญญสัตตภูมินั้น เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิด เราจึงได้วิภังคบาลีมา2ชุดเป็นยมกนะครับ คือบทเดียวได้แก่อสัญญสัตตภูมิ2บทได้แก่ปัญจโวการภูมิ เราหยิบองค์ธรรมเหล่านี้มาตั้ง ได้แก่ปัญจโวการภูมิซึ่งมี26ภูมิ และอสัญญสัตตภูมิที่มี1ภูมิ อสัญญสัตตภูมินั้นมี เป็นบทเดียว ปัญจโวการภูมินั้นเป็น2บท พอตั้งองค์ธรรมเสร็จปั๊บ เราก็ ต้องบอกว่าในองค์ธรรมที่เราตั้งนั้นวิภังคบาลีคืออะไร คนที่ เป็นอสัญญสัตตภูมินั้นเมื่อพูดถึงโอกาสวาระแล้ว วิภังคบาลีจึงกลายเป็นอสัญญสัตเต ในปัญจโวการภูมิองค์ธรรมได้แก่ปัญจโวการเรนะครับ จากนั้นก็ถึง ขั้นตอนลอกโจทย์เลยนะครับกลับไปดูที่โจทย์ถามว่ายัตถะ ถามยัตถะเราก็ใส่ตัตถะไปเลยนะครับจากนั้นลอกโจทย์ต่อคือรูปขันโทอุปชิตถะ รูปขันโทอุปชิตถะเจอเครื่องหมายที่แตกต่างออกไปใส่โนจะตัตถะ จากนั้นก็ลอกโจทย์ต่อคือเวทนาขันโทอุปชิตถะ องค์ธรรมสองบท ภาษาบาลีคือจะจะ ลอกโจทย์ต่อเลยคือรูปขันโทจะอุปชิตถะ เวทนาขันโทจะอุปชิตถะ ได้รูปประโยคเต็มๆคืออสัญญสัตเตตัตถะ รูปขันโทอุปชิตะ โนจะตัตถะเวทนาขันโทอุปชิตถะ ปัญจโวการเรตัตถะรูปขันโทจะอุปชิตถะเวทนาขันโทจะอุปชิตถะนะครับ ได้วิภังคบาลีแบบนี้แล้วเราก็มาแปลกัน มีการแปลแบบเดียวเท่านั้นอสัญญสัตเตแปลว่า อสัญญสัตในอสัญญสัตตภูมินั้น รูปขันธ์เห็นไหมครับ เคยเกิดมาจากอุปชิตถะนะครับแต่โนจะตัตถะ แต่เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดตัตถะในภูมินั้น ในปัญจโวการภูมินั้นรูปขันธ์ก็เคยเกิดเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการวางรูปประโยคบาลีผมมั่นใจว่านักศึกษาทุกท่านคุ้นเคยแล้วนะครับเพราะมาจากการลอกโจทย์ทั้งสิ้นคำแปลนั้นก็มี3ชุด ชุดที่เป็น ปุคละวาระก็แปลแบบหนึ่ง ชุดที่เป็นปุคโลกาสวาระก็แปลเหมือนปุคละวาระแต่ใส่คำว่าในภูมินั้น แล้วก็ชุดที่เป็นโอกาสวาระขึ้นต้นว่าในอสัญญสัตตภูมิในปัญจโวการภูมินะครับ มีเท่านี้เองส่วนที่แตกต่าง เมื่อได้วิภังคบาลีแล้วเราก็มาแสดงองค์ธรรม อสัญญสัตตภูมิ ที่เป็นบทเดียวคือ อสัญญสัตตภูมิหนึ่งซึ่งเป็นที่เกิดแห่งรูปขันธ์อย่างเดียวนะครับ จากนั้น2บทได้แก่ปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งขันธ์5นะครับองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบเหมือนกันหมดเลย จะเป็นกำลังเกิดเคยเกิดจะเกิด รูปขันธ์นามขันธ์ก็เกิดในภูมิที่เป็นปัญจโวการภูมิ นามขันธ์เท่านั้นที่จะเกิดในอรูปภูมิ และรูปขันธ์ก็เท่านั้นที่จะเกิดในอสัญญาสัตตภูมิ เพราะฉะนั้น เตกาลิกะคือทั้ง3การเลย การขันธ์ต่างๆที่เกิดในภูมิไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแสดงได้ว่าในขณะที่ขันธ์ต่างๆเนี่ยเกิดในภูมินั้น กำลังเกิดเคยเกิดจะเกิด ผลก็เหมือนกันเลย แตกต่างกันเฉพาะ รูปบาลีนะครับที่จะใส่ไป กำลังเกิดเคยเกิดจะเกิดกำลังดับเคยดับจะดับนะครับแตกต่างกันตรงนั้นเท่านั้น สำหรับนักศึกษาที่ต้องการจะได้เอกสารในการเรียนนะครับสามารถจะส่งไลน์มาให้ผมได้นะครับที่ cha.sangthong suk ข้างหน้าจะขึ้นมาว่าชา ปัญญาวโรนะครับ แต่ถ้าสามารถจะหยิบยืมจากเพื่อนๆได้ก็ลองหยิบยืมกับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่ได้ก็ ทักไลน์มานะครับแล้วผมจะส่งเป็น PDF ไปให้พิมพ์นะครับมีจำนวนเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราเรียนจากวิดีโอแล้วเราเข้าใจดีใช้จดเอาก็ได้นะครับเอกสารไม่สำคัญความเข้าใจสำคัญกว่านะครับ จากนั้นเราก็ไปในส่วนของปฏิโลมปุจฉาเหมือนกันเลยพูดถึงภูมิองค์ธรรมตั้งก็เท่านี้แหละครับ ปัญจ26อรูป4อสัน1ถามว่ายัตถะวาปนะ เวทนาขันโทอุปัชชิทะเวหรือว่าเวทนาขันธ์เคยเกิดเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดในปัญจและอรูปถามต่อไปแล้วรูปขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหมปัญจเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ได้องค์ธรรมวิภังคบาลีมา2ชุด ชุดหนึ่งคือ อรูปชุดหนึ่งคือปัญจะหยิบอรูปและปัญจะมาตั้งอรูเป ปัญจะคือปัญจโวการเรต่อท้ายด้วยตัทธะ ตัทธะตัทธะจากนั้นล็อกโจทย์เลยครับ เวทนาขันโทอุปชิตถะเครื่องหมายแตกต่างกันใส่โนจะตัทธะลอกโจทย์ต่อรูปขันโทอุปชิตถะ เครื่องหมายเหมือนกัน2อันใส่จะจะคือเวทนาขันโทจะอุปชิตถะ รูปขันโทจะอุปชิตถะนะครับได้เป็นปริปุณณปัญหา คำแปลก็ในอรูปภูมินั้นเวทนาขันธ์เคยเกิดแต่รูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมินั้น ในปัญจโวการภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดรูปขันธ์ก็เคยเกิดองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อรูปภูมิ4ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งนามขันธ์4และปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งขันธ์5องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นจากนั้นก็ไปจำแนกโกฏถาสะนะครับ ในส่วนของปัจจนิกก็เหมือนกัน ปัจจนิกถามว่ารูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมิใด ยัตถะรูปขันโทนุปปัชชิถะ ไม่เคยเกิดในภูมิใด ตัตถะเวทนาขันโทนุปปัชชิถาติ รูปขันธ์ ตั้งองค์ธรรมแบบนี้เลยคือปัญจ26อรูป4อสัน1รูปขันธ์ไม่เคยเกิดที่เดียวคือ อรูปนะครับในอรูปภูมิ4ถามว่าแล้วเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดใช่ไหมเราบอกว่าเคยเกิด เขามีเวทนานะครับเขาต้องเคยเกิดคำถามแบบนี้เราบอกว่าเคยเกิดก็ตอบว่าเคยเกิดภาษาบาลีคืออุปปัชชิถะเคยเกิดคำถามแบบนี้ ตอบสวนหรือตอบตรงกันข้าม คือปาริคติวิสัชนา นะครับซึ่งเป็นคำวิสัชนา ที่ตรงกันข้ามกับบทถามว่าไม่เคยเกิดแต่เราตอบว่าเคยเกิด คำถามแบบนี้เป็นปุเรนะครับปุเรปัญหา คุ้นเคยแล้วนะครับปุเรเราเจอทุกที่นะครับที่อยู่ในโอกาสาวาระในฝ่ายปัจจนิกเจอแน่ๆนะครับไม่ว่าจะการใด จากนั้นเราก็แสดงองค์ธรรม องค์ธรรมมีชุดเดียวคืออรูปภูมิ4นะครับเพราะฉะนั้นองค์ธรรมจึงได้แก่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อรูปภูมิ4ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งนามขันธ์4องค์ธรรมของสังสยบทไม่มี ฉะนั้นคำถามบทนี้ เป็นปุเรปัญหาถามว่า รูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมิใด รูปขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปาลิคติวิสัชนาว่า อุป ปัชชิถะ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบทถาม เพราะว่า อรูปภูมิสี่ อรูปภูมิสี่ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งนามขันธ์สี่ แม้ว่ารูปขันธ์ไม่เคยเกิด แต่เวทนาขันธ์นั้นเคยเกิดนะครับ เวทนาขันธ์นั้นเคยเกิดอย่างนี้เรียกว่าปุเรปัญหานะครับเจอแน่ๆนะครับ ในโอกาสวาระเจอแน่ๆจากนั้นเราไปฝ่ายในปฏิโลม ปฏิโลมถามว่าหรือว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิด เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดชุดเดียวคือในอสัน เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดและรูปขันธ์เคยเกิดไหมเขามีรูปเพราะฉะนั้นเวทนาขันธ์ต้องเคยเกิดเวลาถามว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดรูปขันธ์ก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม เราบอกว่าเคยเกิดเคยเกิดตอบตรงกันข้ามกับบทถามอย่างนี้เป็นปุเรปัญหานะครับปุเรปัญหาที่มีคำตอบเป็นปาลิคติวิสัชนานะครับ นักศึกษาต้องฝึกจำแนกโกฏฐาสะไว้นะครับเพราะว่ามีออกสอบแน่ๆนะครับ ส่วนหนึ่งที่ออกสอบได้ก็คือใน โอกาสวาระนะครับที่หยิบเอาปุเรปัญหาไปถามได้นะครับ ผ่านนะครับต่อไปไปในฝ่ายของเวทนาสัญญา เวทนาสัญญา ถามเหมือนกันเลยคือเวทนาขันธ์เคยเกิดในภูมิใดสัญญาขันธ์ก็เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหมตั้งองค์ธรรม3ชุดคือปัญจ26อรูป4อสัญ1เวทนาขันธ์เคยเกิดในจตุปัญจ สัญญาขันธ์เกิดพร้อมกันเหรอครับจตุปัญจ ตอบอามันตานะครับเครื่องหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น องค์ธรรมจึงได้แก่อรูปภูมิ4ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งนามขันธ์4ปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งขันธ์5องค์ธรรมของสังสยบทนั้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน จากนั้นไปฝ่ายปฏิโลมยัตถวาปนะสัญญาขันโทอุปชิทะ หรือว่าสัญญาขันธ์เคยเกิดในภูมิใด สัญญาขันธ์ก็ตั้งองค์ธรรมแบบนี้เลย เกิดในปัญจกับในอรูป เพราะฉะนั้นสัญญาขันธ์เคยเกิดเวทนาขันธ์ก็เคยเกิดอยู่แล้วตอบอามันตา นะครับ ตอบอามันตา องค์ธรรมของอามันตาจึงได้แก่อารูปภูมิ4ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งนามขันธ์4ปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งขันธ์5องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน แบบนี้เป็นปัญหาแบบเดียวเลยคือ ปัจฉาปัญหาที่มี ปัจจนะปฏิวัจนะวิสัชนานะครับ ไปในฝ่ายของปัจจนิก ปัจจนิกถามว่า ยัตถะเวทนาขันโทนุปปัจชิทะ ตัตถะสัญญาขันโทนุปปัจชิถาติเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมิใดสัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหมองค์ธรรมตั้งเท่านี้เลยครับปัญจ26อรูปภูมิ4อสัญญสัตตภูมิ1เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดที่เดียวคือในอสัญญสัตตภูมินะครับ ไม่เคยเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดสัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดด้วยแน่นอนตอบอามันตา ตอบอามันตาองค์ธรรมของอามันตาได้แก่อสัญญสัตตภูมิ1ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งรูปขันธ์อย่างเดียว องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันนะครับเป็นปัจฉาปัญหา ใน ปฏิโลมปุจฉาถามว่ายัตถวาปนะ สัญญาขันโทนุปปัจฉิทะ ตัตถะเวทนาขันโทนุปปัจฉิทาติ หรือว่าสัญญาขันธ์ไม่เคยเกิดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดในภูมินั้นใช่ไหม สัญญาขันธ์ไม่เคยเกิดที่เดียวเท่านั้นแหละครับ คือในอสัญญาสัตตภูมิ สัญญาไม่เคยเกิดเวทนาก็ไม่เคยเกิดเหมือนกันตอบอามันตานะครับ ตอบอามันตา องค์ธรรมอามันตาก็ได้แก่อสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งรูปขันธ์อย่างเดียว องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน เป็นคำถามที่ชื่อว่าปัจฉาปัญหา มีวิสัชนาชื่อว่าปฏิวัจนะวิสัชนานะครับ ต่อไปก็ไปสรุปองค์ธรรมกันเลย สรุปองค์ธรรมของเราคือตั้งออกมา3แบบคือปัญจ อรูปอสัน จากนั้นดูว่ารูปขันธ์ เคยเกิดตรงไหน รูปขันธ์เคยเกิดที่ปัญจะและอสัน ถามต่อไปแล้วในองค์ธรรมสันนิฐานบททั้งสองนี้ เวทนาขันธ์เกิดตรงไหน เวทนาขันธ์เกิดตรงปัญจะแต่อสันไม่มี นะครับ จากนั้นเราก็ได้เครื่องหมายมา2แบบคือถูกผิดกับถูกถูก เหลือองค์ธรรมชุดเดียวที่ยังไม่แสดงคือในอรูป แสดงว่ารูปขันธ์ไม่เคยเกิดนะครับ แต่เวทนาขันธ์เคยเกิด เราจึงมีองค์ธรรมออกมา3แบบ คือถูกผิด ถูกถูก และผิดถูก จากนั้นเราองค์ธรรมเหล่านี้มาตั้งนะครับ ตั้งในตารางของเรา เห็นไหมครับ เอาถูกผิดขึ้นก่อน ถูกผิดได้แก่อสัน หยิบอสันขึ้นตั้งตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งหนึ่งจะไปเหมือนกับตำแหน่งหนึ่งในตำแหน่ง4นะครับ บทเดียวในตำแหน่ง4 จากนั้นเอา2บทขึ้นก่อน คือถูกถูกได้แก่ปัญจะ ปัญจะ แล้วก็ถูกผิดเอาไปตั้งไว้ในตำแหน่ง3 จะไปเหมือนกับตำแหน่ง2 ยมกเราก็เสร็จทันที เราตอบได้ทันทีว่าใน ปัจจนิกนั้น ต้องเป็นปุเรแน่ๆนะครับ เป็นเครื่องหมายแบบนี้ ปุเรแน่ๆ ตอบสวนกัน ถามว่าไม่ก็ตอบว่าใช่นั่นแหละครับ ถามว่าไม่เคยดับ ก็ตอบว่าเคยดับ ถามว่าไม่เคยเกิด ก็ตอบว่าเคยเกิดเป็นปุเรปัญหานะครับ ปาลิคติวิสัชนา จากนั้นก็มาสู่ ในส่วนของนามนาม นามนามตั้งเหมือนเดิมเลยคือปัญจะ อสันและอรูป3ภูมินะครับถามว่าเวทนาขันธ์เคยเกิดเคยดับตรงไหน ปัญจอรูปแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่เคยเกิดไม่เคยดับตรงอสัน ได้วิภังคบาลีออกมา2ชุดคือชุดหนึ่งถูกถูกชุดหนึ่งผิดผิดไม่มีเครื่องหมายอื่นหยิบเอามาใส่ในตาราง4อันของเราเลยนะครับคือ1ตำแหน่งไม่มีแน่นอนมีแต่ถูกถูกคือ ปัญจกับอรูปผิดผิดคืออสันอย่างนี้ตอบอามันตาล้วน นะครับยมกเราก็เสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะถามขาเกิดไม่ว่าจะถามขาดับเหมือนกันทุกประการนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจในโอกาสวาระนะครับ บรรยายครั้งเดียวก็ใช้ได้ทั้ง6การเลยเพราะว่ารูปแบบเขาเหมือนกัน ที่อยากจะเน้นคือ เวลาเราแบ่ง ในอตีตวาระนี้เราแบ่งออกเป็นปุคละวาระ ปุคละวาระ ปุคละวาระและ ปุคโลกาสวาระโอกาสะไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะ6การเหมือนกันหมด ในปุคละวาระเราตั้งองค์ธรรมเป็น ปัญจ อรูปอสันแล้วก็แบ่งคนออกเป็น2ชุด คือเกิดตาย ในปุคละวาระความเป็นรูปความเป็นนามเขา เคยเกิดมาแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่เคยเกิดไม่มี นะครับ ไม่เคยเกิดไม่มี ไม่เคยเกิดก็ตอบนัตถิไปเลยนะครับ ที่มีเกิดก็คือเคยเกิดคืออามันตาเคยดับอามันตาไม่เคยดับก็นัตถินะครับเพราะฉะนั้นคำตอบมี2อย่างคือเป็นอามันตากับนัตถิ2อย่าง ส่วน ปุคโลกาสวาระนั้นเราแบ่งองค์ธรรมเป็น4ชุดคือสุทธาวาสภูมิ5ปัญจโวการภูมิ21อรูปภูมิ4และอสัญญสัตตภูมิ1แบ่งคนออกเป็นเกิดตายนะครับเกิดตายและในภูมิด้วย หลักการเราก็คือว่า ถ้า เคยเกิดในปัญจะก็มาเกิดในปัญจะใหม่ เคยเกิดในอรูปก็มาเกิดในอรูปใหม่เคยเกิดอสันมาเกิดในอสันใหม่องค์ธรรมปัจจุบันของเราถามกลับไปว่าตอนที่เขาเกิดในปัญจะตอนที่เขาเกิดในอรูปตอนที่เขาเกิดในอสันเนี้ย มีขันธ์ต่างๆที่เราถามเกิดไหมนะครับ ส่วนสุทธาวาสภูมิเขาเกิดซ้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่เคยมีอะไรเคยเกิดอยู่แล้วพอตั้งองค์ธรรมทั้ง4ตั้งองค์ธรรมทั้ง4แล้ว องค์ธรรมทั้ง4คือสุทธาวาสภูมิ5เกิดตาย ปัญจโวการภูมิ21ลบ5ก็คือลบสุทธาวาสออก อรูปภูมิ4และอสัญญสัตตภูมิ1นั้น เอามาถามว่ารูปกับนาม นะครับ ในสุทธาวาสภูมิ ไม่เคยมี รูปนามเกิดเลย นะครับทั้งคู่ไม่มีอะไรเกิดเลย ในปัญจโวการภูมิ รูปเคยเกิด นามเคยเกิด คนตายก็รูปเคยเกิดนามเคยเกิด ส่วนในอรูปภูมินั้น รูปไม่เคยเกิด แต่นามเคยเกิด ในอสัญญสัตตภูมินั้น รูปเคยเกิดแต่นามไม่เคยเกิดรูปเคยเกิดแต่นามไม่เคยเกิดเราหยิบองค์ธรรมของคนที่กำลังเกิดและกำลังตายในแต่ละภูมิเนี้ยมาพูดถึงสภาวะนะครับว่า ถ้าเป็นปัญจโวการภูมิคือปัจจุบันนี้เคยเกิดในปัญจเหมือนเดิม อรูปในปัจจุบันเคยเกิดในอรูปเหมือนเดิมอสัญก็คือเคยเกิดในอสัญเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นองค์ธรรมจะต้องมีภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ นะครับส่วนสุทธาวาสภูมิทั้ง5นั้นไม่เคยเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่เลยเพราะว่าสุทธาวาสภูมิไม่เคยซ้ำภูมิเพราะฉะนั้นในปุคคโลกาสวาระขาเกิด ขาดับเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดคำตอบเหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่วิภังคบาลีในส่วนของการลอกโจทย์เท่านั้นดูวาระให้ถูกนะครับดูวาระให้ถูกแล้วก็ลอกโจทย์ให้ถูกด้วย บางครั้ง ในการถามเขาไม่ได้ยกโจทย์ให้เรา เขาจะบอกว่าจงแสดงขันธยมกะ ขันธยมกะ นิโรธวาระ อตีตวาระ อนุโลม ปุคโลกาสวาระ รูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะ เราก็ต้องแตกออกให้ถูกนะครับว่าเขาพูดถึงนิโรธวาระ การสองต้องเป็นโลฝ่ายอนุโลมด้วยเราจะได้ตั้งคำถามได้ถูกว่า ฝ่ายไหนให้ถามอนุโลมปุจฉาก็ตั้งถูกปฏิโลมปุจฉาก็ต้องตั้งให้ถูกนะครับปฏิโลมมีวาปณะนะครับอนุโลมไม่มีวาปณะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเข้าใจในการตั้งชื่อของยมกด้วย เข้าใจแล้ว ตั้งองค์ธรรมถูก หายมกเป็น ตั้งวิภังคบาลีได้ จากนั้นก็สามารถที่จะสร้างยมกได้เพราะฉะนั้นขั้นต้นคือ1เข้าใจปัญหานะครับ เข้าใจคำสั่ง 2. ตั้งองค์ธรรมเป็น 3. หายมกจากองค์ธรรมนั้นให้ได้ คือ2บท บทเดียวหรือ2บทนะครับ แบ่งองค์ธรรมให้ได้ 4. ตั้งวิภังคบาลี คือหยิบองค์ธรรมเหล่านั้นมาตั้งเป็นวิภังคบาลีให้ได้ 5. ลอกโจทย์ 6. แปล 7. แสดงองค์ธรรม 8. จำแนกโกฏฐาสะ ครบกระบวนการแล้ว 10 คะแนนแน่นอนนะครับ จะทำให้เราเรียนยมกได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าขั้นตอนของไม่ได้ยาก ตัวที่ยากคือเราจะต้องตั้งองค์ธรรมและหายมกให้เป็นนะครับ ทำได้ยมกก็สนุกสนานนะครับ วิธีการของยมกมีวิธีเดียวนะครับ คือจับองค์ธรรมแล้วมาแยกเป็น2 ถ้าเราเข้าใจวิธีการเราได้ ทั้งหมดตั้งองค์ธรรมเป็นจนในที่สุดสามารถจำแนกโกฏฐาสะได้ ทั้ง10ยมกเราจะท่องเที่ยวในยมกได้อย่างเพลิน ใช้วิธีเดียว ใช้วิธีการคือวิธีเดียว เราจะเที่ยวได้ทุกยมกเลยนะครับ ทั้ง10ไปเรียนสัจจยมก ไปเรียน อายตนะยมก ไปเรียนสังขารยมก ก็ใช้วิธีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากไว้ตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปการหน้าคือ อนาคตวาระ มีความซับซ้อนมากขึ้น องค์ธรรมยาวขึ้น พยายามทำความเข้าใจในปัจจุปันนวาระ จำองค์ธรรมให้ได้ พยายามทำความเข้าใจในอตีตวาระ จำองค์ธรรมให้ได้นะครับ ใน ปัจจุปันนวาระคือการหนึ่งมีองค์ธรรม11ตัว คือ คนที่กำลังเกิดในปัญจ ปัญจโวการังอุปปัชชันตานัง คนที่เกิดในอรูป อรูปังอุปปัชชันตานัง คนที่เกิดในอสัญคือ อสัญญาสัตตังอุปปัชชันตานัง และคนที่เกิดทั้งหมด สัพเพสังอุปปัชชันตานัง คนที่ตายในปัญจะ คนที่ตายในอรูป คนที่ตายในอสัญ ปัญจโวการาจวันตานัง อรูปาจวันตานัง อสัญญาสัตตาจวันตานัง จากนั้นคนที่ตายทั้งหมด นะครับ แล้วก็มีคนที่เกิดใน จตุและปัญจะ คือจตุและปัญจะ คนที่ตายใน จตุและปัญจะ คือจตุและปัญจะนะครับ อรูป จากนั้นคนที่เกิดและตายในอสัญ องค์ธรรมของการหนึ่งมีเท่านั้น พอมาในการสอง องค์ธรรมเกิดตายในอสัญยังคงอยู่ แต่เราเพิ่มเกิดตายในปัญจะ เกิดตายในอรูป เกิดตายในอสัน จะต้องบวกภูมิเข้าไปด้วยคือ 21 ภูมิ 4 ภูมิ และ 1 ภูมิ เพิ่มมาอันเดียวคือสุทธาวาสภูมิเกิดตายอีก 5 ภูมิเป็น 31 ภูมิ นอกนั้นในส่วนปุคละวาระตอบอามันตาได้แก่ปุถุชน 4 ผลบุคคล 4 ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน 31 ภูมิ กับองค์ธรรมไม่มีที่ตอบว่านัตถิ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหยิบเอาเครื่องหมายเหล่านี้มาแสดงองค์ธรรมให้ได้นะครับ เท่าที่ผ่านมานี้เราเจอองค์ธรรมไปแล้ว 16 ชุดนะครับ คือในการ 1 11 ตัว ในการ 1 11 ตัว ในการ 5 5 ตัวนะครับ องค์ธรรม 5 ตัวนี้เป็น 16 แล้วครับ พอได้ 16 ตัวเดี๋ยวไปถึงการ 3 เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ องค์ธรรมในขันธยมกมีทั้งหมด 28 ตัวเท่านั้น นี่เราไป 16 ตัวแล้วนะครับ ขาดอีก 12 ชุดเท่านั้น องค์ธรรมเราก็จะสามารถที่จะทำยมกทั้งหมดได้แล้ว เพราะฉะนั้นหัดเขียนบ่อยๆนะครับว่าคนเกิดในปัญจภาษาบาลีเรียกว่าอะไรคำแปลและองค์ธรรม เกิดในอรูปไล่ลงไปเลยนะครับ จนมาถึงองค์ธรรมที่คนเกิดตายทั้งหมดนะครับทำอย่างนี้บ่อยๆ จะทำให้สามารถเข้าใจในยมกได้มากขึ้นสำหรับวันนี้ จบในอตีตวาระนะครับ แล้วเราพบกันในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ